ครับ ว่ารักเสี่ยเป็ดจริงๆ นะ รักเสี่ยเป็ดจริงๆ พี่เดียวดีครับพี่เดียว นะครับพี่เดียวสวัสดีครับเดียวแดงครับพี่อรันพี่น้องเกียวต้าสวัสดีทุกคนนะครับนะมาครับ อีดำแจ๊ะออกมารับสารภาพแล้วนะครับว่ารักผัวเขา หนูรักผัวเขา นางเข้าไปคอมเมนต์ช่องอีบานว่ายังไง หนูไม่ได้ให้ค่าคำพูดนั้นค่ะแม่ หนูใช้หัวใจของหนู รักคนที่หนูรักเองค่ะ นะครับ คือคือนางบอกว่านางไม่ให้ค่าพวกที่ไปด่า ด่านางที่ว่านางไปเอาผัวชาวบ้าน แล้วนางก็บอกว่านางโตแล้วรักเองเจ็บเองคนนะที่โตแล้วนะครับมันจะไม่จังไรไปเอาผัวชาวบ้านหรอกมึงจำกูไว้อีสัตว์ มึงละมันจังไร นะครับได้ข่าวว่าเร็วๆนี้จะทำข้าวต้มมัดขายเหรอ ฮะ พี่ธีพงศ์สวัสดีครับได้ข่าวว่าเร็วๆนี้จะทำข้าวต้มมัดขายอีสัตว์ ไปกันแน่กันแน่เขาอีก จะโดนฉ้อโกงอยู่วันสองวันนี้ยังปากดีอีก ไปคุยใต้คอมเมนต์อีดำจะทำข้าวต้มมัดขายค่ะ กระแล่งไหมคะ ดอกทองไหมคะ ไปเยาะเย้ยผู้ใหญ่ไปเยาะเย้ยผู้ใหญ่ใจดีค่ะ เรื่องข้าวต้มมัดจะทำข้าวต้มมัด เอฟ ซี ก็เย้เย้ใต้คอมเมนต์กันสนุกสนานกัน ดูฟาร์มจังไรของคนนะสิครับ คนประเภทนี้ใครจะคบก็คบนะครับ กูไม่คบ เขาช่วยเหลือมึงอีเหี้ย ให้เงินให้ทองมึงในยามที่ลูกมึงทำบุญทำบุญมีงานลูกมึง ไม่ใช่เขาเหรออีสัตว์ที่ช่วยเหลือมึงอะแต่วันนี้มึงมาเนรคุณเขาแบบนี้เหรอ พี่พิมพ์สวัสดีครับ พี่เคเอเอ็มสวัสดีครับถูกต้องไหมครับ คนอย่างมึงมาเนรคุณคนคนนะแม่งเนรคุณคนนะอยู่ที่ไหนแม่งไม่เจริญมึงจำคำกูไว้ นะ มึงจำคำกูไว้คนน่ะ ถ้ามันเนรคุณคนน่ะ อยู่ที่ไหนแม่งก็ไม่เจริญ ถูกต้องไหมครับบอยดอง นะครับจะทำข้าวต้มมัดขายครับไปเยาะเย้ยผู้ใหญ่ใจดี คนดีๆที่ไหนครับจะเอาผัวชาวบ้านกระแรง นะครับ ตาแมวไม่ครบสามสอง แม่ใครเข้ามากดไลค์ครับดันไลค์ผมด้วยเนาะดันไลค์ผมด้วยครับนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้คิดพิจารณาครับใครทำดีแม่งก็ได้ดีอ่ะใครเนรคุณแม่งก็ตามนั้นอ่ะไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกนะ ยิ่งตอนนี้นะครับนะอีบานก็หาตีนให้กับลูกไปเรื่อยๆ นะมึงหาตีนให้ลูกไปเรื่อยๆ นะไอ้ดุมผมยาวเนี่ยครับมึงก็ไปแซะมัน นะครับมึงก็ไปแซะมันนี่มึงพยายามหาหาตีนให้อีดำอีกแล้ว นะครับไอ้นุ่มผมยาวเนี่ยนะครับขับวินมอไซค์อยู่ที่พัทโย นะครับเป็นแอดมินช่วงแรกๆเลยเอาอีกแล้ว อีบานไปหาตีนเตะข่าวอีกแล้วพี่นิตยาพี่อภิวัฒน์สวัสดีครับพี่อภิวัฒน์สวัสดีครับพี่นิตยาสวัสดีครับ นะ ไปหาตีนกับไอ้หนุ่มผมยาวอีกแล้ว เป็นไงครับ เป็นไง หาจะเรื่องหาจะราว ทำไมมึงไม่ขึ้นไลฟ์สดไว้แจ๊ะ กลัวเหรอ พี่จำเนียนสวัสดีครับกลัวเหรอทำไมไม่ขึ้นไลฟ์สดอ่ะ หืม ทำไมต้องไปคอมเมนต์กันแน่กันแหน่ข่าวอย่างงี้ทำไมมึงไม่กล้าขึ้นไลฟ์สดอีสัตว์ แน่จริงมึงขึ้นไลฟ์สดอีแจ๊ะ อีชิบหาย เลิกสตอบอแหล่ได้แล้วนะครับนะ เก่งจริงๆไปคอมเมนต์ช่องคนนู้นช่องคนนี้เก่งจ้า เก่ง แต่ถึงเวลาเขาจริงแม่งหง่อยยังหมาผมเจอมาบ่อยครับไอ้พวกตำราเนี้ย นะผมเจอมาบ่อย ไอ้พวกเก่งต่อหน้าโซเชียลเนี่ย นะเก่งหน้าคอมเมนต์เนี่ยเก่ง แต่ถึงเวลาหน้างานนะครับลูกหมาทั้งนั้นนะผมเจอมาเยอะ นะ อืมโดยเฉพาะอีดำแจ๊ะเนี่ยนะผมบอกเลยครับว่า กะโหลกกะลาครับ อ่ะไอ้บอยมึงไปไกลๆตีนไปไป ไปไป นะแอดมินไม่มาไม่เป็นไรอ่ะไปไกลๆตีนไปอ่ะโชคดีนะไอ้บอย โอกาสของมึงไปหมดแล้ว นะ อย่ามามาช่องกูก็อย่าอย่าอย่ามากวนตีนเยอะ นะ กูไม่ได้เพื่อนเล่นมึงไอ้บอยไปไกลๆตีนบล็อกแม่งเลย นะครับไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงอย่ามาทะลึ่งกับช่องกู เข้าใจปะเออ ดูอารมณ์ด้วยเล่นดูอารมณ์ด้วยอารมณ์กูไม่ดีเหมือนหน้าตานะ ไอสัตว์คอมเมนต์เลื้อนไปได้มึงเนี่ย นะครับนะเออ เอฟ ซี ฟังผมนะจุดจบของไอ้เฮียดำเนี่ยนะครับอีแจ๊ะเนี่ยนะผมบอกเลยว่าจุดจบไม่สวย นะ จบไม่สวย ผมบอกเลยนะครับ อืม พี่ใครซ่อนอะไรเนี่ย ใครซ่อนอะไรวะเนี่ยผมไปซ่อนอะไรวะอ๋อซ่อนในบ่อยยาดอง ดีค่ะคุณนาทีครับผมบอกเลยว่าจบไม่สวยแม่แม่กดไลค์ผมด้วยนะครับนะกดไลค์ผมหน่อยนะผมไลฟ์ไม่นานสิครับผมไลฟ์ไม่นานหรอก นะครับช่องผมไม่มีแอดมินนะ ช่องผมไม่มีแอดมิน นะครับช่องผมแอดมินไม่มี นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะปลดแอดมินแล้วก็ตั้งแอดมินใหม่นะครับช่องผมไม่มีแอดมิน ปกติเอามาก็ลืมล่ำลืมล่ำนะครับวันนี้ไม่รู้หายกันหมดนะแอดมินผมไม่มีนะครับเดี๋ยวก็จะปลดแอดมินแล้วก็ตั้งแอดมินใหม่แล้วกันเนาะเพราะว่าผมจะไลฟ์แนวตั้งและ เอฟ ซี นะครับนะ นะครับสวัสดีทุกคนนะครับนะสวัสดีทุกทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่อยากคุยอะไรเยอะสิครับผมไม่อยากพูดอะไรเยอะหรอกครับก็รอดูว่า จุดจบของอีดำแจ๊ะนะครับนะ อ่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็รอติดตามชมให้ดีๆ นะครับว่าจุดจบมันจะเป็นอย่างไรใครทำอะไรไว้ก็ต้องตามนั้น นะครับใครทำอะไรไว้ก็ต้องตามนั้นก็ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะคนน่ะแม่งทำชั่วคนน่ะแม่งเนรคุณพ่อแม่ไม่ดีหรอกครับผมบอกให้ไม่มีดี นะครับไม่มีดีตอนนี้นางก็เจ็บใจครับเจ็บใจที่เอ่อป้านะไปไปเหมาพงไปเหมาผัก แม่องค์แม่นางเอก นะครับนะ นางก็เจ็บใจนางก็เครียดแหละ เข้าใจไหมครับคนน่ะนะครับแม่งเห็นคนอื่นดีกันน่ะนะครับ อีนี่ดิ้นอีดำมาดิ้นตอนนี้มันดิ้นอยู่เข้าใจปะอืม นะครับมันดิ้นอยู่ นะครับ เห็นคนอื่นดีกันไม่ได้ครับอีดำนี่ดิ้น ดันยอดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่สาวดีสวัสดีครับอืม นะครับไลฟ์แค่นี้พี่ครับคนดูแค่นี้แหละแล้วนะครับไม่ต้องไปสนใจไลฟ์แนวตั้งนะพี่เนาะไม่ได้ไลฟ์แนวนอนนะครับถ้าไลฟ์แนวนอนก็อีกแบบหนึ่งวันนี้ก็เลยมาลองมาลองไลฟ์แนวตั้งดูนะครับนะไลฟ์แนวตั้งกันดูนะครับผมก็วันนี้ก็มีกระแสดราม่าเยอะแยะครับนะกระแสดราม่ากันมากมายหมด นะครับกระแสดราม่ากันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็มีประเด็นมากมายที่นะครับ ป้าแมวดีครับป้าแมวนะครับสวัสดีป้าแมวด้วยนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยครับเนาะ นะครับช่องผมไม่มีแอดมินนะครับนะ ช่องผมแอดมินไม่มีนะครับนะเดี๋ยวจะปลดแอดมินก่อน น้องนนกุลสบายดีไหมน้องเจพัฒด้วยค่ะสบายดีครับน้องจุนสบายดีครับน้องเจพัฒสบายดีนะ น้องนนจุนสบายดีครับ อืมนะครับน้องจุนสบายดี นะครับ เอฟ ซี ก็ขอบคุณทุกคนนะ นะครับวันนี้ก็ คุณป้าก้อยสวัสดีค่ะจากน้องเกียวต้า คือวันนี้นะ เอฟ ซี ครับนะยิ่งใครดูนะ ยิ่งตากระยายในฐานเรื่องนี้ไปงานองค์ปู่นะ อีนี่ยิ่งดิ้นครับพี่อ้อสวัสดีครับ นะครับพี่อ้อสวัสดีครับพี่อ้อสบายดีนะพี่อ้อเนาะอากาศหนาวก็ดูแลตัวเองด้วยครับพี่อ้อ คือตอนนี้นะครับเชื่อผมนะว่า อ่ายิ่งตากระยายไปงานองค์ปู่อ่ะมันจะมีคนมีอาการดิ้นมากกว่านี้ คืออีดำเนี่ยนะครับมันเห็นครอบครัวเนี่ย ดีกันไม่ได้ นะครับมีความสุขไม่ได้ นางก็จะมีอาการแบบ กัดลิ้นตัวเองจุกตุยแล้วมั้งตัวเนี้ย <laughs> นะยิ่งเห็นน้าไหลนะ นะป้าก้อยยิ่งเห็นน้าไหลไปดีกับ แม่นางเอก หรือถ้าวันใดวันหนึ่งนะ ผมอยากให้ถึงวันที่สิบไวๆนะ ถ้าน้าไหลไปอยู่ในลานองค์ปู่นะ พี่เข็มที่สวัสดีครับถ้าเห็นน้าไหลไปอยู่ในงานองค์ปู่นะผมเชื่อไม่หาแน่นอนเลย มันจะมีคนดิ้นแน่นอนเลย จริงๆวันที่สิบนะถ้าน้าไหลพาตากระยายไปนะผมเชื่อว่า <laughs> มีคนดิ้นแน่นอนดิ้นเยอะมากเลยครับ วังปู่ไปจิ